เป็ดบาร์บารี่นะครับตอนนี้ขึ้นเต็มรถแล้วนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับชุดนี้นะครับ นะครับ สวยๆไซส์ใหญ่ๆ ตอนนี้ก็เอาขึ้นเต็มรถเรียบร้อยแล้วครับเหนื่อยมากนะครับตอนนี้ ช่วงเวลาเก้าโมงเช้านะครับ เราทำงานกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ อันที่ อ่ามีเป็ดติดมือหรือยังไม่ได้ขายก็ ผ่านไปให้ได้นะครับเราวิ่งเที่ยวละร้อยกว่าลังนะครับตอนนี้ขึ้นเต็มรถเลยนะครับ เพิ่ง ขึ้นมาบนถนนใหญ่นะครับทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลาอ่าเรา ใช้ อ่าเขาเรียกไงเดี๋ยวใช้เป็ดเยอะนะครับแล้วก็คือวิ่งเยอะวิ่งเยอะแต่เราจะต้อง ดูเรื่องถนนเรื่องอ่าอะไรให้ด้วยนะครับเพราะว่าลูกฟาร์มที่เลี้ยงอยู่ลึกๆเนี้ยมันค่อนข้างจะปวดหัวนิดนึงนะครับในการเอาเป็ดขึ้นรถหรือขนย้ายเป็ดนะครับดูนะครับ นะครับช่วงล่างรถ ทำมาเพื่อวิ่งเป็ดให้อ่า เกษตรกรทั้งนั้นเลยนะครับ เป็ดก็สวยดีนะครับเป็ดสวยดีแล้วก็ใหญ่มากนะชุดนี้ นะครับ ร้อยกว่าลังนะครับที่เราขึ้นเป็ดวันนี้ ท่านที่ยังไม่ได้ขายหรือยังออกไม่หมดก็ค่อยๆระบายนะครับค่อยๆระบายดูๆ กันไปค่อยๆคุยค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับเพราะว่า ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับโควิดอ่ะมันโดนกันทุกคนนะครับโดนกันทุกคนแล้วก็ระบายกันยากนิดนึง สำหรับคนที่มีเอกสารวิ่งออกถูกต้องตามกฎหมายได้ก็ก็จะไปมาได้สบายนะครับ ส่วนท่านไม่มีเอกสารก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ เราก็พยายาม ทำให้ถูกกฎหมายนะครับ เต็มทุกลังนะครับเต็มทุกลัง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามานะครับ แล้วก็ ท่านที่ยังไม่ได้ขายก็ค่อยๆผ่านวิกฤตไปให้ได้นะครับเพราะว่า เห็นใจเกษตรกรนะครับเห็นไทยเห็นใจผู้เลี้ยงนะครับเพราะว่ามัน มันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวนะครับเป็ดอะ มันกินทุกวันนะครับท่านที่เลี้ยงจะรู้เลยแหละว่า เป็ดกินมันเป็นยังไง แล้ว ช่วงได้ขายยากขายฝืดนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเริ่มเริ่มไปได้ได้นะครับเริ่มกระดิกเริ่มไปได้ ยังไง ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ของเราเต็มทุกใบนะครับ ลังนี้คือเต็มทุกใบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ อยากให้รู้ว่าอ่า เราก็พอไปได้ไม่ถึงกับไปได้ดีหรือได้เยอะอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับก็ ให้มันผ่านช่วงวิกฤตโควิดไปก่อนถึงจะกล้าพูดได้เต็มปากนะครับช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ ฝืดๆอยู่นิดนึงนะครับแต่ก็ยังพอ พอระบายได้เพราะไม่มียังไม่มีติดเท่าไหร่นะครับตอนนี้ยังไม่มีติดเท่าไหร่ เพราะว่าของผมก็ อ่ามีทั้งขายขาดนะครับ มีทั้งขายขาดแล้วก็ลงลูกฟาร์มนะครับมันไม่ได้ลงลูกฟาร์มอ่าทุกชุดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจให้กับ คนทำเป็ด เกษตรกรด้วยกันนะครับนี่นะครับก็มีแต่สวยๆเลยนะครับ แต่มันจะหนักนิดนึง <laughs> ของเราก็ จะให้งดอาหารให้นะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะให้งดอาหารให้ทุกเจ้านะครับ ที่ค้าขายกับผมนะครับก่อนจับงดตั้ง ห้าหก ชั่วโมงนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมนะครับท่านที่เลี้ยงให้ผมก่อนจับต้องงดอาหารนะครับเพราะว่าเราเดินทางไกลนะครับน้ำหนักมันลดเยอะนะครับช่วงนี้มันไม่มีกำไรหรอกครับ อ่าพ่อค้าเนี่ยไม่มีกำไรหรอกใครที่ อ่าคิดว่าพ่อค้ามีกำไรก็ลองมาค้าดูนะครับท่านจะมีที่ระบายหรือเปล่ามีที่ขายไหมนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ออกยากช่วงที่ฝืดนะครับ เราก็ดันๆช่วยๆกันไปเท่านั้นนะครับ อย่าลืมว่าช่วงนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ยอมรับว่าสาหัสจริงๆนะครับ อยากให้เข้าใจกันด้วยนะครับ ทำคลิปสั้นๆขึ้นมานะครับเพื่อที่ให้ พี่น้องเกษตรกรได้ พอได้มีกำลังใจแล้วก็พอได้ รับรู้ว่าการเคลื่อนย้ายก็เริ่ม เริ่มกระเตื้องนะครับเริ่มออกได้คนละนิดคนละหน่อยไม่ไม่ถึงกับดีนะครับแต่ก็ยังพอไปได้ยังดีกว่าไปไม่ได้เลยนะครับ ก็ยังดีกว่าไปไม่ได้เลยถึงจะระบายได้น้อยระบาย ไม่ได้มากขนาดนั้นก็ก็ยังดีกว่าไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้เป็ดผมก็ยังไม่ ยังไม่มีจับนะครับยังมีเป็ดสองเดือนน่าจะมีเป็ดสองเดือนอยู่ประมาณ ประมาณประมาณสองพันตัวนะครับนอกนั้นก็ยังยังยังโตไม่ทันนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ว่าจะมาอีกสักรถหนึ่งนะครับจะได้ระบายเป็ดให้หมดเร็วๆนะครับ สวยนะครับสวยสวยทุกตัวเลยเป็ด ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างโอเคเลยนะครับ สำหรับท่านที่ เลี้ยงอยู่ก็ค่อยๆทำนั่นนะครับค่อยๆทำความเข้าใจว่าเป็ดมันกำลังระบายยากอยู่นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีคู่ค้านะ ท่านที่มีคู่ค้าดีๆก็ดีใจด้วยนะครับ ท่านที่อ่าคู่ค้ายังระบายไม่ได้ก็ค่อยๆคุยกันนะครับอย่าเพิ่ง ใส่อารมณ์กันเพราะตอนนี้มันกำลังเหมือนกับยังไงอะ เหมือนกับมีหลายอย่างนะครับช่วงนี้นะเป็นช่วงโควิดที่ระบายยาก ไม่มีใครอยากเจอหรอกครับแต่ยอมรับว่าปวดหัวกันทุกคนนะครับ ตอนนี้เรา ลำเลียงรถขึ้นมาอยู่บนถนนหลักนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปยังอ่าชายแดนนะครับแต่รถนี้รถนี้เราจะไปที่ไหนเรายังไม่บอกนะครับเพราะว่า บางทีก็ไม่อยากโพสต์นะครับอยากจะเงียบๆนะครับเพราะว่า ยังไงอะมัน มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียเราก็เลยแบบอยากอยู่เงียบๆนะครับ แต่ก็ อยากทำ YouTube ให้กับอ่าหลายๆท่านได้ดูว่าอ่าเป็ดที่เราเลี้ยงเราก็สามารถเอาออกได้ อ่าในปริมาณที่ท่านได้เห็นนี่แหละครับมันก็ไม่ใช่ปริมาณมากมายอะไรนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าอ่า ไปไม่ได้เลยนะครับอยู่นี่ก็อยู่ประมาณ มีตัวเมียนะครับอยู่นี่อ่าตัวเมียอยู่ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ แปดสิบสองลังนะครับตัวเมียแปดสิบสองตัวผู้ยี่สิบ ตัวเมียเราใส่สิบตัวนะครับตัวเมียเราใส่สิบตัวส่วนตัวผู้ ตัวผู้เราใส่หกตัวนะครับที่มาวันนี้นะครับ ก็อยู่ ตัวเมียอยู่ อ่าแปดร้อยตัวผู้อยู่แปดร้อยยี่สิบนะครับตัวเมียแปดร้อยยี่สิบตัวผู้อยู่แค่ร้อยเดียวนะครับ เป็ดเก้าร้อยกว่าตัวนะครับบนรถนี้ ยังไง ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้เรา ออกกันยากก็ค่อยๆคุยค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับมัน เดี๋ยวมันต้องกลับมาดีได้ให้ได้แหละครับตลาดเนาะเพราะโควิดมันมาได้มันก็ไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า อ่ารับน้ำหนักเยอะเลยนะครับรับน้ำหนักเยอะ อยากให้ หลายๆคนอ่า รู้ว่าก็ขยับเขยื้อนกันได้คนละนิดคนละหน่อยแล้วนะครับช่วงนี้ก็พอส่งออกได้อะไรได้ ตลาดไม่ได้ปิดนะครับอยากให้ทุกท่านรู้ว่าอ่าตลาดชายแดนไม่ได้ปิดก็ยังขายได้ปกตินะครับเพียงแต่อ่าแม่ค้าเขาอ่าเขาเรียกอะไรดีอะ แม่ค้าเขาสั่งน้อยลงนะครับฝั่งสปป.ลาวเขาไม่ค่อย ได้สั่งของกันเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้บ้านเขาก็ปิดบ้านปิดเมืองนะครับไม่ค่อยได้ขายกันเท่าไหร่นะครับ นะครับท่านใดที่ดูจนจบหรือเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ยังไงก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะคลิปนี้เนาะ ขอให้ทุกท่านรวยๆนะครับ ผ่านวิกฤตโควิดไปได้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ